จากแคมเปญคุณช่วยเก็บเราช่วยปลูกของปตท ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของ Net Zero Emission และสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันผลักดันให้ถึงเป้าหมาย ในการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ผ่านแอปพลิเคชันเกม คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยต้นไม้ที่ผู้เล่นเก็บได้ในแอปพลิเคชันเกมทุกต้น ทางปตท จะนำไปปลูกจริงในพื้นที่ปลูกป่า สอง ล้านไร่ของกลุ่มปตท ซึ่งมีสถิติการเก็บต้นไม้ในเกมทะลุกว่า สามจุดแปด ล้านต้น และมีการดาวน์โหลดเกมรวมถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสาม ครั้ง ปตท.ต้องขอขอบคุณคนไทยสำหรับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าว จนทำให้กิจกรรมประสบความสำเร็จอย่างดี